My buddies. No, not y'all. I'm talking to these little guys, but yeah. What's up?
เราได้ stream เปล่า เรา set stream หรือยัง
หืม
stream หรือเปล่า
มี stream ตอนเย็น ตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็ออกไปตลาดไปซื้ออะไรที่เลยไม่ stream อ่ะไม่รู้
บอกพี่บีมว่าถ้าพี่ stream พี่บีมก็จะไม่อัดหรอก
ติงติงตังตรงติงตังตุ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 ง
I got the spike.
Scanning ahead. Right here. Enemy spotted B.
Wingman's gonna plant spike.
Reloading. Right here.
Spike planted. Thanks, Wings.
เฮ้ยไอ้
พี่นาตาย
สัตว์
เอ้ยยอน
Hostile removed.
วันใจ
Last player standing. One enemy remaining.
Taken out. Scanning ahead.
ดูเทอมที่หก
Don't worry, you're with me.
สู้ข้าไม่ได้หรอก
ในเย็นผม
Ah, Sova, my measured friend, that was amazing.
ใส่ชุดนี้แล้วสวยจังเลยนะ
สีช่วยขับผิวเธอดีมากเลย
ใส่ชุดนี้แล้วดูน่ารักขึ้นเยอะเลย
เออ
แล้วก็ถามว่าก่อนหน้านี้ไม่น่ารักเหรอ
ไลฟ์แพ้
เคยเจอป่ะพี่บิวเคยเจอป่ะ
ไม่เคย
ไอ้เย้
ไม่เคย
ก่อนหน้านี้ไม่น่ารักเหรอ
ต้องเป็นโซเฟียแน่เลยที่เคยพูดพูด
Enemy spotted. แต่เนทท็อปรู้ทันหมดแล้วพูดอะไรไป
Revealing area.
รู้มาก
Plant the spike, Wings.
คือเราแพ้
Spike's ticking. Thanks, little man.
ล็อกพาวเวอร์นะ
เออมันพังตรงนี้มีนะครับมันพังนี่
โอ้ยพี่เจ็บ
Enemy spotted.
นิดนิดๆนะ
มิดมิด
แฟงเว้นแฟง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 
อุ้ย
นี่แล้ว
ห้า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 ลบห้าห้าตัว
My ultimate is ready.
Last player standing.
นีออนห้าห้า
ว้า
โดนนีออนสไลด์ยิงเขา
แต่ว่าพี่แย่มากเลยตอนนี้
Hey, little man, pump us up. Let's hear it.
ใช่
ไอวินเอาแกร็บแกร็บมาใช้หน่อย
อันเดอร์ซี
อันเดอร์ซี
ขอด้วยครับขอด้วยครับขอด้วยครับ
อันเดอร์ซี
ครับขอด้วยครับ
เงียบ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 อัน
Need a drop. Thanks.
เงียบเงียบ
Here. Here. Let's take what they have.
Right here.
Enemy spotted B.
Shock dart.
Dizzy's up. Someone's there. Wingman's planting.
กนาดา
Saw you. Wingman's down.
ไปแล้ว
Cállate. I'll take it.
อุ้ย
One enemy remaining.
เอาลิง
นอนไม่รู้เลย
ลิงลิงเอาทีทีแล้ว
น้องกู
Player standing.
น้องกูน้องกูแดนในตูดมันเลย
I still can't get over that owl, Sova. It's too cute. Why is it so cute?
Why is so cute?
Leave me alone. Why you so ดอบหน่อย
Thank you.
บ้าเนี่ยเข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
โอ้ยิงแทบตายเธอ
Aguas, keep your guard up.
เธอเก่ง
Blocking sight.
Revealing area.
Here.
ไอ้ข้างมึง
Rush is ready.
Everyone hiding.
Up and away. Wingman's gonna plant spike. Mosh pit. Spike planted. Thanks, Wings. Saw you, little homie.
เงาลิงทูมิด
ไม่โดนนะ
ฮะ
หก
ใช่
เก้า
พี่
นีออนสาม
นี่ไงสตันถูกทางด้วย
One enemy remaining.
วันมอหกเก้า
Team Ace.
Now this is worth celebrating.
เงียบเงียบอันเดอร์ซีอันเดอร์
They're on the back foot. Let's deliver another blow.
Need a drop. Thanks.
อันเดอร์ซี
นี่คอฟช็อกดัตมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามตกใจ
นู่นเหรอ
เบบี้เสก
ไหนเบบี้เสกเบบี้เสกเล่นเลยมาชักเต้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 
เ
Baby Shark
แฟดไป
นี่ไงปืน Baby Shark
Here.
ปืน Baby Shark
Here.
Baby Shark
Scanning ahead.
Dizzy's up top. Back to me.
เอ้ยมีนะตรงเนี้ย
That spike.
Tower
Enemy mark.
Blow him up,
วาดาววาดาว
สมกเขียวลงได้ไหม
Shot my wingman.
อ๋อโดดโดดโดดพี่ลืม
I got, I got you. I got you. They're not ready.
ระวังทีทีมัน
Spike planted.
ขวาขวา
One enemy remaining.
ลบลบเจ็ดสามตัวเนี้ย
Dizzy has targets.
พี่ยิงโดนไปสอง
สองนัดน่าจะเหลือนัดเดียวแล้วละทางนั้นอะโลมาก
พี่ลืมเอาสมอง
Damn right we're crushing it.
ผมเห็นเลยเลย
ไม่ พี่ลืมพี่ลืมพี่แบบว่า เออ Thanks.
Need a drop.
ตรวจบัตรครับ อายุเก้าสิบแปดแล้วค่ะ ไม่ให้ไปผับ
Thanks.
พี่เว้นตับนะครับ
อายุต่ำกว่าสิบแปดไม่ให้เข้าหรอกยี่สิบห้าแน่
They have nowhere to hide.
อันนี้เป็นผับ อันนี้เป็นผับ
เย่เย่
Blocking sight.
Revealing area.
Reloading.
Found them.
สอง
Saw you, Mosh.
สแกนมาพี่
Shock dart.
Away.
Blocking sight.
Going drone.
I'm out. Wingman's planting.
โดนล็อกขา
Yeah, it's like that.
Reload.
My wingman's down.
วัน
Face your fear! One enemy remaining.
หูหนืดหูหนืดเฮ้ยหูหนวก
ฮออยู่ฮออยู่
Flawless.
จะบอกหูหนวกไอ้หูหนืด
เหนือก
ให้เป็นให้แบบ
Right there.
ให้แบบโป๊ะโป๊ะเลย
Don't give them time to reposition.
หันไปสเปรย์สเปรย์ดาวตัวเดียวอะพี่ แล้วจะหันไปเอาซ้ายต่อแต่แม่งโดนสองตัวหรือสองนัดอะ
รอดเจ้า
ดูที่ขวามือได้นะว่าแถบโดนเดททอยปะ
ไม่โดน
ไม่โดน
ปกติถ้าแถบโดนเดททอยมันจะบอกปะ
เป็นถอย
จำไม่ได้อะ
พี่ว่ามันน่ามาแบกแล้ว
ผมว่าดันแล้ว
Blocking sight.
มันจะดันมันจะดัน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ยมี skill ไล่ป่ะ
Mosh pit.
พี่พี่
Sana sana. Reloading.
มีอีกลูกอ่ะ
See ya.
สวยมันจะมีวันฮอป่ะตะเกีย
เหลือเหลือกี่จอตัวเดียว
เหลือคิวจอย
เก็บมัน
Wingman's gonna plant spike. Dizzy's up top.
อยู่ฮอ
Spike's ticking. Thanks, little man.
One enemy remaining.
โอเครอตัวนี้น่าจะโดนนัดเดียวสามบอก
สไลด์มาเลือกไปถูก
If any of you die, I lose a bet with Brimstone, so don't embarrass me.
พลังสี่เลยแม่งสไลด์มาพี่
ไปไหนอ่ะถืออะไรขึ้นมา
เปิดพี่บิวเหรอ
ไม่ใช่คุยกันนิยาว
Keep up.
เมื่อเช้า
จะบินไปแล้วอ่ะ
โดนใครไม่รู้ด่าเล่นมากระจอกมากเลย
Blocking sight.
ที่นอนเดี๋ยวนี้ยาวก็นอนคืน
Revealing area.
Dizzy's up.
ตัวเองก็นอน หาอะไร
There's my buddy.
จะชาร์จไปเหรียญได้ปะ
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
Reloading.
You should run.
เฮ้ยเมาส์ค้างไอ้เหี้ย
พี่พี่ลองลองแทงลองแทงลองแทง
มีแถบอยู่
ใส่
My eyes are better than yours.
รอตรงเนี้ยมันจะเดินออกมาเก็บปืนเฮ้ยมันมาเก็บปืน
ยกได้อะยกไหม
ยกเลยยกเลยมันได้ปืนแล้ว
อันนี้อะไรลูก
เฮ้ยเมาส์ไอ้เหี้ยเมาส์
ตัวหลังนะ
เช็คกล่องเด้อเด้อเผื่อมันดัก
เฮ้ยพี่อยู่นี่ใช่
บ๊ายบาย
Last player standing. thirty seconds left.
ตั้งใจเรียนนะ
ไปบีไปบีต่อเลย
Folded.
บีนีออนอยู่ไอ้วิ่งตาม
Thrifty.
ก็
อีกคนงานดูด
They demand a fight.
โคนสเปรย์
Who are we to disobey?
เฮ้ยเมาส์ อ๋อกูเป็นโรค
มินบอกสรุปหนูนั่งเลยกลับ ถึงแล้วบอกนะ
ขอเขานิด
เล่นเอาตรงนี้ดีกว่า
Right there.
เพราะว่าถ้ามาถ้ามาเร็วพี่จะได้รู้กันเลย
ถึงได้สองอันเลย
Deploying drone.
ตั้งใจ
Scanning ahead.
It's all you, little homie. Crash got him. Plant the spike, Wings. Got my wingman.
No more. Reloading.
นีออนก็ลิงปะสไลด์อยู่ลิง
ทำไมบอลไม่ไปตรงนี้แล้ว
I got the spike. Blow him up, Mosh.
ครบหน่อย
Spike planted.
พี่บีมออกข้างนอกนะ
One enemy remaining.
ไม่รู้
Last player standing.
Death is cold, friend.
จริงถ้าให้ดีมันต้องลึกลงไป
Show me where to go.
ผมผมไม่ไม่โฟกัสด้านบนเลย
Here.
เอ้ย
Careful.
มันยืนอยู่ตรงนี้
ถ้าดีอะต้องตรงนี้
น่าจะเป็นโอดิน
ใช่ไหมถ้าเป็นโอดินจะดีมากเลย แบบ
ในการ์ตูนมันก็อันเบลเลอร์เป็นบาสุก้า
ดูเทอะทะ
เดี๋ยวพาไปซื้อ
ความเป็นโอดิน
โอ้โหมันน่าจะสวยมากเลยนะ
เมื่อยามตัวเธอตื่น
ใช่
นอนแต่เช้าเลยเหรอ่ะ
Scanning ahead.
Dizzy's up top.
Reloading. Deploying drone.
Wingman's planting.
ลองไม่จะเสียมันไม่มีปืนอะ
Spike planted. Thanks, Wings.
ดูลิงก์นะตะแก นี่วันแฟง
หลังวะหลังตัว
หลังตัว
สองตัวหลังสอง
Sit down.
One enemy remaining.
นีออนอยู่นี่ผมโลแล้วผมโลแล้วข้างบนข้างบน
Saw you, Mosh.
Revealing.
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อาจจะล่าง
Ready. We're still breathing. Cool. Very cool.
Watch them run when lit by my sonar. That's when we strike.
ไปเอบ้างไหม
ตี
แต่เอแยกเข้านี่คนหนึ่งได้ไหม
Right there.
เดี๋ยวหนูก็ได้
ไม่เป็น
เจเจมันตั้งบอร์ดไว้นี่แต่ตัว
Right there.
ใช่
ตัวมันเล่น
ย่องใช่ไหมหรือว่าอะไร
ย่องก็ได้
งั้นยังไม่เซ็ตบอลนะ
Breathe deep.
พร้อมยัง
ยัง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 ไม่ได้เซ็ตบอล
ย่องเข้าไม่เลยถ้ามันไม่มีใครเห็นอะย่องเลยพี่ย่องไปเลย
พี่แบบนี้
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
Wingman's gonna plant spike.
Revealing area.
Spike's ticking. Thanks, little man.
เอ๊ะแถบเป็นตรงไหนวะ
ซื้อไซส์ถูก
อุ้ยเยอะสายย่องแม่ง
Enemy down.
Saw you, little homie. And they stopped her.
สองตัวเลยสองตัวเลย
Up and away.
ฟลาเวอร์เหรอจุดได้แปดสิบ
เลน่าก็อยู่
Mosh pit.
Wow, my eyes are down.
สโมคขึ้นเลยพี่
พี่ตาย
ไม่ใช่พี่เบน
สองตัวเลย
มันไม่น่ารู้ตำแหน่ง
One enemy remaining. Last player.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทิ้งเลยพี่มันเฮ้ย
บ๊ายบาย
Last round in the half.
นี่
We lose everything after this.
ใครจะตี
Spend it.
ได้ครับแล้วถ้าจะตีแบบ
เอาดีๆเราเป็นยูทูบเบอร์
เอาดีๆเราเป็นยูทูบเบอร์
ขอแป้นทอมหน่อยวิวเอาเลยมา
Anyone have funds to spare?
Need a drop.
Stay safe.
ฟรีสิบใครฟรีสิบ
ไปพี่ไปเข้าแบบเมื่อกี้แหละเดี๋ยวผมจะแยกเล่นหน่อย
What's this?
พี่จอย
เดินหน้าหน่อยอยากเกะกะพี่
Plant the spike, Wings.
เหี้ยแม่งมันเที่ยวอะปลาพี่ไม่โดน
เต็มเลยข้างหลังเดียว
Spike planted. Thanks, Wings.
หนูคุมได้แค่ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายไม่เห็น
ไปพี่เบนเอาไปหนึ่งตัว
You should run.
ตีตีพี่
Blow him up, Mosh.
พี่
One enemy remaining.
ร้านลาว
ยอม
The hunt begins.
เฮ้ยแล้วใครไม่เขียวอย่างนี้วะ
มันมาหาพี่ตาย
Okay, time for a break.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่
เลือดเหลือสิบ
Switching sides.
อะไรวิน
Just let them try.
ไม่ผมไม่ติดหรอกเลย
ตี
บอกใคร
บอกพี่วิว
ติดแต่ที่จะทำมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
เอาออฟ ตัดก่อน พี่แบบรู้ว่าโซเฟียคุมอยู่อะอยู่ในสมุนพี่เลยแม่นติให้
ทำไมผมรู้สึกคนละอย่างกับพี่วะ
เฮ้ย
เวลาแก
แต่แต่ที่หนูคิดคือหนูรอพี่
ยังไม่ มีช็อตเลย
แต่ที่หนูคิดคือหนูตายพี่บิวค่อยอติใช่ไหมเราตรงใจตรงกันเอ๊ะ
เออ
เออเอาวะเออผมมันเก่าแล้วดิ
เพราะว่ามุมพี่เล่นออฟไงพี่แบบ มั่นใจในออฟ
แล้วเลนามันน่าจะมาเอาหนู เพราะว่าเพื่อนมันเห็น
มีสแกนไม่มา
ไปดาว
Spike down mid.
ผมโล
ไอ้ตาอยู่เนี่ย
เท่าไหร่
ไม่โดน
เอ็เนี่ย
เทเข้าแล้ว
เฮ้ย
โดนสองนัดโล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 
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เดียวเลยวะ
กลับมัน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 กลับ
ลองไปบี
นีออนโลนีออนนีออนโล
เลนายังไม่เห็นตัวเลย
เรนาอยู่มิดยิงพี่ตายไป
ระวังมันลงท่อนะเบน
เนี่ยไปบีอ่ะเอ้ยไม่ใช่วะเออ
มันมัน
Go get him, buddy.
ไปแล้วไปเมนแล้ว
One enemy remaining.
โลแล้วโลแล้ว
Spike down B.
Dizzy's up. Dizzy has targets.
ถ้าไม่อยากพีก็ให้ผมก็ได้นะผมถึง
เก็บดิสิเออ
เออเก็บให้เพื่อนไป
ถ้าเข้าตัวไปเฉยแล้วก็โดนแบนเลยนะแต่เพิ่มอีดีซี
แล้วพี่วิวไปตอนไหนในตลาด
ไม่รู้
มิด
มีเยอะมีเยอะ
โอ้เยอะสัตว์เลยเป็นไทยเลยพี่กำลังไป
พี่กำลังไปช่วยโซเฟียนี่
ไม่ได้เช็คมาแล้วแอนตาย ข้อเอ
โอ้โหนี่มันวิ่งเข้าโถผมอย่างเดียวเลยว่ะ
บีสอง ในทางบี
เจน่าหกสิบฮิวแล้วน่าโอเวอร์ฮิวนะตอนนี้
โอ้เลยฟัก
Spike down B.
มีสองเลยมีสองเลย
Scanning ahead.
เจน่า
ครบสองตัวแล้วเป็น
สอง ครบแพตติ้งแพตติ้งไม่นี่ก็นี่
Spike planted.
แพตติ้งหลังกล้อง
ตามเมน
One enemy remaining.
รัดเมนรัดเมน
ด้านเมนโอ้ยโอ้ย
สโมก
เออ
สวย พี่เชอริฟค่ะ พี่ศพแอตตา ศพแอตตา
Spike defused.
ของกูไม่ได้
Match point.
Their winter has come. Bury them.
ไม่ใช่ไม่ใช่กูบัดดี้
ไม่ปล่อยมันเจ้าดีกว่า
กูบัดดี้นี่บัดดี้หิมะ
อีกแล้วนะ
หัวก็ตายแล้วพวกนี้
แบบจะคิดจะแขนจัดไม่มันเห็นผมเลี้ยวมานี่ไม่ก็เลี้ยวตามมาหมดเลย
มีจะดันปะมีจะ
พีพี
โอเค
Good work. Don't screw it up.
พี่ก็จะพีช่วยใช่ไหม
ใช่
Right here.
นี่หรอ
Spike down B.
พี่ไปพี่ไปช่วยในไซต์นะ
ครับผม
โอ้อร่อยเดี๋ยวเคย
ไม่ได้วะ ไม่เชื่อ
Spike planted.
หัวเด้อเลยน้อง
เอ้า
เสียง
Last player standing.
มา
ว้าว
พอโชว์ น่าจะแบบที่สเปียร์วอลลงผมไม่น่าได้
He says their bullets tickle.
พีไปเห็นแต่สโมก
ไม่เล่นไปเรื่อยแล้วไม่เล่นไปเรื่อยแล้ว
Anyone have funds to spare?
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะเนี่ย
ภาษาบราซิล
ที่ลงอาคมใส่ในมาเชอ
หน้าดักสอง
พี่กู
Begins. This is up top. Someone's there.
อ้าว
Spike planted.
ไม่ไปอยู่ตรงกลาง
Reloading.
เราจะโยนสโมกไง
Last player standing.
ยัดแม่ยัดแม่
โอ้โหร้อยสี่เหี้ยแต่ดับเบิล
If they try something, I'll see.
มาครับได้เวลาจบเกมแล้ว
เบนวางไว้อาร์ตอันกับอันนี้อันก็ได้นะ
ที่พี่ไปใช้มาเชอร์เฉยๆหรอไอ้เหี้ย
เออ มันสโมกบังอะดิที่แบบไม่รู้มุมมัน
พีสี่เลยดูว่าใครจะ
จ๋า
เดี๋ยวดูดูมีแค่นั้นที่เล่นกันสาม
พี่ก็พี่
เฮ้ยมันแถบนี่ว่ะ
Here.
มันสโมกเฮีย
มี
เมนบีเมน
โอ้ว่ะ เอาแต่ว่าพี่พี่กูตายหมดเลยเฮีย
กล้องจับน้องกล้องจับ
ต้องจับทำอะไรได้
กล้องจับน้องอยู่
ได้เลย
เอามาดิเหี้ยเขาบอกมาเลย
ยิงก็ได้นะ
เดี๋ยวออกไปล่อหน่อยล่อหน่อยล่อหน่อยล่อให้เป็นได้ ออกไปล่อ
Last player standing.
หนูกำลังรอ
Spike down B.
มันเยอะดิพี่พีไปเจอสามตัว
นี่ว่ามันเยอะ
Enemy remaining.
เปียล่อหน่อยล่อหน่อย
หนูรู้แล้วว่ามันเยอะหนูก็เลยแบบว่า
ยังไม่ไป
Don't worry. There are other ways.
ไม่ใช่แบบหนูแบบ jiggle ไง jiggle เฉยๆอ่ะ ให้มันรู้ว่าโซเฟียอยู่นี่มันจะได้โถมเข้ามาให้เบนตีไง
กูบอกมาเลยว่ายืนรอ
โอ้ย นี่ jiggle เขาแม่งพีออกมาตรงกลางนี่เลย
พี่บอกรอดหน่อยหรือว่า
รอดอะไรแค่นี้จึ๊บเงี้ยรอดอ่ะเงี้ย
บีเมนมีเสียง
เฮ้ยพี่บิวพี่บิว
Multiple revealing area.
พี่เอาอีกแล้ว
มีเยอะบีเยอะ
You should run.
ว้าว
ยอนเข้าแล้ว แลนอยู่หอแลนยอน
ไม่ชอบเลยเวลา skill มาบังหน้าบังตา
One enemy remaining. Spike down B. Defenders win.
That's what it
รั่วแบบว่า